ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคน อ่าคลิปนี้นะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับวันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดเนาะ เดือนหนึ่งกับสาม เดือนหนึ่งกับสามนะครับ อ่า <coughs> เลขออกที่หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ ออก หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ เข้าที่หนึ่งสามนะแต่ผมฟันให้ เม็ดเดียวหนึ่งเก้ามันบ่เข้านะครับฟันให้เม็ดเดียวคือหนึ่งเก้ามันบ่เข้า มันมาเข้าตัวเป็นหนึ่งสามนะเด่น เด่นหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามมานำกันเลยนะคิดว่า ถ้าสามมาก็น่าจะเป็น เก้าสามดูสินะแต่ว่าผมฟันเป็นหนึ่งเก้านะ เด่นหนึ่งกับสามออกที่หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสามล่างเนาะ ก็เข้านะ งวดนี้นะครับ เขียนเอาตัวเอานี่ละเนาะ ลาวพัฒนานะครับ เห็นบ่ละบัด เดี๋ยวเอาใบไม้ดีกว่า อ่า เป็นหวย ลาวนะครับ ลาวพัฒนายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะ ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เด่น ตัวเด่นนะครับ แปด เก้า ศูนย์นะ เด่นที่แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์ จับคู่นะจับคู่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แปดเก้าศูนย์ถ้าเก้ามานะครับ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า ก็คือ ของผมนี่จะเป็น อ่าลงเลขอยู่เก้าชุดนะครับ เก้าชุด ถ้าแปดมานะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นะ ถ้าแปดมานะครับแปดสามแปดสี่แปดห้า เอ่อ เดี๋ยวบาทนี้ มาเบิ่งตัวเน้นก่อน เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวเน้นคิดว่านะครับ ความน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวนี้ ซื้อวัตถุตัวนั่นแหละนะครับซื้อเลขก็ต้องซื้อวัตถุตัวนะ น่าจะเป็นตัวนี้ สองหางก็แล้วกันนะครับตัวเน้นนะ เป็นจากสองหางนะสี่เก้าห้าเก้านะครับสี่เก้าห้าเก้า ถ้าศูนย์มากอะนี่แหละสองศูนย์สี่ศูนย์ แต่ศูนย์นี่ ลาวพัฒนาศูนย์มาสองงวดติดแล้วนะครับจากที่มาบ่มา แต่ว่าผมมาแปดกับเก้า น่าจะสวยนะ ห้าศูนย์ แปดห้า แปดสาม อ่ะขออีกสองหางแล้วกันนะครับ ให้ซื้อติดไว้เบิ้งนะครับหรือเอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นลองเบิ้งอันนี้ขึ้นชุดเน้นเด้อ สี่เก้าห้าเก้ากับแปดสาม แปดห้านะครับเป็นเลขเก้าชุดเด่นบนล่างนะ เพราะว่ามันบางที่มันก็มาบนบางที่มันก็มาล่างนะครับขอให้มันมาคู่ก็พอเอาก็จะถืออยู่นะถึงได้น้อยกะ ก็ขอให้ถือก่อนนะครับเลขก็ได้เป็นหวยลาวพัฒนามือแรงก็ออกแล้วล่ะ นะแต่ก่อนมันก็เข้าดีนะ เข้ามาสามงวดสี่งวดติดแล้วก็มาหลุดสองงวดมั่งมาเฉียดแค่แต้มหรือจะได้เนี่ยแหละนะครับ แล้วมันก็กลับมาเข้าต่อนะเบิ้งเป็นเลขเก้าชุดนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันจะเบิ้ลมันบ่เบิ้ลเนาะ อ่าเม็ดเดียวฟันให้หนึ่งเก้าแต่ว่ามันออกหนึ่งสามงวดนี้นะครับ กันไว้จากสี่หางนะ หรือว่าพี่น้องมักศูนย์ก็จัดไปนะครับ ก็โอเคนะครับหวยลาวพัฒนาก็ได้ช่วงนี้ลงแต่หวยลาวเนาะ อ่าประมาณวันที่ อ่า ยี่สิบเก้าสามสิบนะครับยี่สิบเก้าสามสิบเดี๋ยวจะลงหวยใหญ่ให้ เป็นสองตัวล่างสองตัวบนให้นะครับเป็นหวยลาวให้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ